โปรดทราบที่สถานีบางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย